ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้หกโมงกับสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ เราก็มาดูในเรื่องของราคาล่าสุดนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นักลงทุนว่าเขาอยู่ฝั่งไหนนะครับ อันนี้ผมเอาเฉพาะลีกหลักนะ เอาเฉพาะลีกลีกบนนะครับ ถ้าทำลีกล่างเนี่ยกลัวมันไม่ทันนะครับ วันนี้ฟุตบอลเยอะเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็อยากจะพยายามทำให้ครบมาแหละนะครับ ก็เอาเท่าที่ได้เนาะะเราไปเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ไบรตันเล่นในบ้านเป็นต่อม้าขาวอิปสวิชทาวน์ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์อยู่ไบรตันเจ็ดสิบอยู่อิปสวิชสามสิบนะครับ คริสตัลพาเลซเล่นในบ้านเป็นต่อ สุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้หนึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่พาเลซสี่สิบสี่อยู่เลสเตอร์ห้าสิบหกนะครับ เจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อขุนค้อนเวสต์แฮมหน้าปอนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ฟูแล่มสี่สิบสามอยู่เวสต์แฮมห้าสิบเจ็ดนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับเล่นในแอนฟิลด์นะครับ เป็นต่อเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ลูกครึ่งควบสองนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อยู่ฟอเรสต์เนี่ยเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเล่นในอัลติฮัดบ้านของพวกเขานะครับเป็นต่อเบรนท์ฟอร์ดผู้มาเยือนถึงสองลูกนะครับ เปอ <coughs> ร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่ซิตี้หกสิบสองอยู่เบรนท์ฟอร์ดสามสิบแปดนะครับ แอสตันวิลล่านะครับเป็นต่อเอเวอร์ตันผู้มาเยือนนะครับครึ่งควบลูกนะครับ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์อยู่วิลล่าเจ็ดสิบแปดอยู่เอเวอร์ตันยี่สิบสองนะครับแล้วก็สิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับบุกไปต่อบอร์นมัธครึ่งลูกนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่เชลซีตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ดนะครับอยู่บอร์นมัธยี่สิบเก้านะครับนี่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะเห็นว่า ตัวที่แรงที่สุดคือหงแดงลิเวอร์พูลนะครับสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรองลงมาก็จะเป็น แอสตันวิลล่านะครับเจ็ดสิบแปดนะครับเนี่ยที่เด่นๆมีอยู่สองตัวนะครับ เป็นเจ้าบ้านทั้งคู่แล้วก็ ถ้าจะกินเต็มมันก็ต้องลิเวอร์พูลต้องยิงสามนะครับแล้วก็วิลล่าต้องยิงสองนะครับช่วงห่างนะ ไปกันที่ลาลิก้าสเปนนะครับลาลิก้าสเปนเนี่ย มายอร์ก้าเล่นในบ้านเป็นต่อเรือดำน้ำบียาริวหน้าปอนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ กระแสไปอยู่ที่บียาริวหกสิบสองอยู่มายอร์ก้าสามสิบแปดนะครับ เอสปันยอนกับอาราเบสนะครับราคาเสมอนะครับ ตอนนี้นะครับเปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านเอสปันยอนหกสิบเก้านะครับอยู่อาราเบสสามสิบเอ็ดนะครับ เซบีย่าเล่นในบ้านเป็นต่อเกตาเฟ่ผู้มาเยือนหน้าปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านเซบีย่าหกสิบหกนะครับอยู่เกตาเฟ่สามสิบสี่ ราชันชุดขาวเรียวมาดริดนะครับยกพลไปเยือนเรียวโซซิดัดนะครับบุกไปต่อครึ่งลูกนะครับ โอ้โหราคาก็วัดใจด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์น่ะอยู่เรียวมาดริดแปดสิบสามเลยนะครับอยู่โซซิดัดสิบเจ็ดเพราะงั้นเอกฉันท์ครับในลาลิก้าสเปนเนี่ย คู่ที่เด่นสุดก็คือคู่ดึกเลยนะครับเป็นเรียวมาดริด แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เด่นอยู่คู่เดียวเลย <laughs> สำหรับเปอร์เซ็นต์ของนักลงทุนนะครับ ในเกาโชซีเรียอาอิตาลีนะครับโคโมกับโบโลญญาราคาเสมอนะครับ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์อยู่โบโลญญาหกสิบสองอยู่โคโมสามสิบแปดนะครับ ไอมาลายยูเวนตุสนะครับบุกไปต่อเอมโปลีครึ่งควบลูกนะครับ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์อยู่ยูเว่แปดสิบสามอยู่เอมโปลีสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็คู่ดึกนะครับปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเวเนเซียนะครับ ตอนนี้ขยับไปถึงลูกครึ่งควบสองแล้วนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์อยู่ที่มิลานเจ็ดสิบแปด อยู่เวเนเซียยี่สิบสองนะครับ เพราะงั้น ที่โดดขึ้นไปเลยก็คือยูเว่ครับสูงถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ไฟบวกเล่นในบ้านเป็นต่อโบคุมหนึ่งลูกนะครับเปอร์เซ็นต์ไฟบวกตอนนี้แปด เอ่อ หกสิบแปดนะครับโบคุมสามสิบสอง แล้วก็ในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับสามารถบุกไปต่อฮอฟเฟนไฮม์ถึงลูกควบเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เลเวอร์ห้าสิบเก้าอยู่ฮอฟเฟนไฮม์สี่สิบเอ็ดนะครับ สิงห์หนุ่มโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักนะครับเจอกับม้าขาวสตุตการ์ดนะครับราคาเสมอ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่ กลัดบักห้าสิบแปดนะครับอยู่สตุตการ์ดสี่สิบสองนะครับ อาร์ บี ไลป์ซิกเล่นในบ้านเป็นต่อยูเนียนเบอร์ลินนะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ อาร์ บี ไลป์ซิกเนี่ยหกสิบเก้าอยู่ยูเนียนเบอร์ลินสามสิบเอ็ดนะครับ หมาป่าโวฟบวกนะครับเจอกับอินซีแดงดำไอทักแฟรงก์เฟิร์ตนะครับราคาเสมอนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านโวฟบวกห้าสิบแปดอยู่แฟรงก์เฟิร์ตสี่สิบสองนะครับ เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกนะครับบุกไปต่อโฮสไตน์คิวถึงสองลูกนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์อยู่ไบเยิร์นเจ็ดสิบห้าอยู่โฮสไตน์คิวยี่สิบห้านะครับ เพราะงั้นในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ที่สูงที่สุดก็เป็นคู่ดึกครับอยู่ไบเยิร์น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดท้ายด้วยยังไม่ปิดสิลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสมาร์เซเล่นในบ้านเป็นต่อนีสขึ้นควบลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่มาร์เซเจ็ดสิบสี่อยู่นีสเนี่ยยี่สิบหกนะครับ โมนาโคบุกไปต่อโอแซนะครับครึ่งลูกเท่านั้น นะครับเปอร์เซ็นต์ตอนนี้โมนาโกเจ็ดสิบเจ็ดโอแซยี่สิบสามนะครับ คู่ดึกปารีสแซงต์แชร์แมงครับเล่นในบ้านเป็นต่อแบรดนะครับ ลูกครึ่งควบสองนะครับเปอร์เซ็นต์ปารีสเนี่ยแปดสิบนะครับ แบรดยี่สิบนะครับ แล้วก็เป็น ฮอลแลนด์เอเรดิวิซีลีกนะครับ พี เอส วี ไอโอเฟนครับ เล่นในบ้านเป็นต่อ เอ็น เอ ซี ไนเมเกน สองลูกควบ สอง ลูกครึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ พี เอส วี หกสิบสี่ อยู่ไนเมเกน สามสิบหก นะครับ เอฟ ซี ทเวนเต้ เล่นในบ้านเป็นต่อ พี อี ซี สโวล นะครับ ลูกควบ อ่า ลูกครึ่งเลยนะครับ ลูกครึ่งเต็มเลย เปอร์เซ็นต์อยู่ทเวนเต้ตอนนี้ หกสิบเก้า อยู่สวอลนะครับ สามสิบเอ็ด นะครับ เฟเยนูร์ดบุกไปต่อโกดิงเก้นหนึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เฟเยนูร์ดหกสิบสี่ อยู่โกดิงเก้นสามสิบหก นะครับ แล้วก็ฟอร์ตูน่าซิสตาร์ดนะครับ บุกไปต่อ เอ็น เอ ซี เบรด้าหน้าปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านเบด้าห้าสิบสาม อยู่ซิสตาร์ดสี่สิบเจ็ด เอ แซด อักมานะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อเฮโลวีนผู้มาเยือนลูกควบลูกครึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ เอ แซด อักมาหกสิบเอ็ด แล้วก็อยู่เฮโลวีนสามสิบเก้า นะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ในฮอลแลนด์เอเรดิวิซีเนี่ย พื้นๆไม่มีตัวเด่นนะครับ ไม่มีตัวเด่นนะ นี่คือเปอร์เซ็นต์แล้วก็ราคาล่าสุดนะครับ นี่ไปสรุปอีกทีครับสำหรับทีมที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ก็จะมีลิเวอร์พูลนะครับ ต่อ Nottingham Forest ลูกครึ่งควบสองเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยแปดสิบห้านะครับ แล้วก็ มีเรอัลมาดริดนะครับเรอัลมาดริดบุกไปต่อเรอัลโซเซดัดครึ่งลูกเนี่ยเรอัลมาดริด แปดสิบสาม นะครับ <coughs> มีลิเวอร์พูลมีเรอัลมาดริดใช่ไหมสองตัว แล้วก็มียูเวนตุสนะครับยูเวนตุสบุกไปต่อเอมโปลีครึ่งควบลูกเนี่ย ยูเวนตุสก็แปดสิบสามนะครับโอ้โหสามทีมแล้วนะ ที่ขึ้นหลักแปดสิบนะครับมีอยู่สามทีมนะ อืม ปิดท้ายปารีสครับปารีสเล่นในบ้านเป็นต่อแบดลูกครึ่งควบสอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสี่ทีมย้ำอีกทีครับที่กระแสแรงวันนี้นะครับ ก็จะมีลิเวอร์พูลนะครับ มีเรอัลมาดริดนะครับลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดยูเว่ แล้วก็ ปารีสนะครับสี่ตัวเนี้ยที่เปอร์เซ็นต์แปดสิบขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะครับยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันผ่านการสมัครสมาชิกเพื่อรับข้อมูลและทัศนะต่างๆนะครับส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านก็สามารถแอดไลน์มาสมัครกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ดี นะครับ เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ